สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผม วันนี้ผมจะลอง มาดูผึ้งที่ผมเก็บน้ำหวานไปแล้วหนึ่งรอบนะครับตอนนี้ผ่านมาประมาณสักเดือนครึ่ง เดี๋ยวครั้งก่อนเนี่ยผม เหลือไว้2รวงนะครับเดี๋ยว ผ่านไป1เดือนครึ่งแล้วเราไปดูกันครับว่าเขาจะมีน้ำหวานให้เราเก็บได้หรือเปล่านะครับไปดูกันครับถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับก็คือ กล่อง รังผึ้ง ที่สร้างอยู่ใน กระถางต้นไม้นี่แหละครับ ที่ผมเคยนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันแล้วนะครับ อยู่หลังบ้านห่างจากบ้านประมาณสัก30 เมตรนี่นะครับ มาตั้งล่อไว้แล้วผึ้งเขาก็มาทำรังอยู่ใน กระถางต้นไม้ นะครับ แล้วผมก็เก็บน้ำหวานไปแล้วรอบหนึ่งนะครับปรากฏว่า ผมก็ทิ้งรังไว้ให้เขา อยู่2รวงนะครับ เห็นไหมครับเขาก็ยังอยู่นะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้ผมจะมาดูว่า พอจะมีน้ำหวานหรือมีรวงรังให้เราได้ เก็บ ไหมนะครับรอบนี้ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเก็บนะครับวันนี้ โอ้มีประมาณสัก5รวงได้นะครับ นี่ ก็น่าจะเก็บได้ เดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์ แล้วจะเก็บรวงน้ำหวานสัก 2-3 รวงนะครับ เอาไปฝากน้องที่เชียงใหม่ครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วครับท่านผู้ชมครับ ทั้งอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับสิ่งอำนวยความสะดวก นะผมก็เตรียมไว้แบบนี้เลยนะครับ เตรียมไฟเตรียมอุปกรณ์ที่จะเก็บน้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวผมไปยก กล่องผึ้งมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ พร้อมมากครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับมีไม่เยอะครับ มีแค่นี้ครับแต่ก็จะเก็บน้ำหวานนะครับ เก็บไว้เอาไปกิน เดี๋ยวไปดูกันครับ ขอน้ำหวานนะครับ รังเขา ล้มหมดแล้วนะครับน่าจะหนีรังรอบนี้นะครับ ล้มหมดเลย รอบนี้ผมไม่เก็บไว้นะครับ ผมไม่เก็บไว้เพราะว่ามันร่วงหมดแล้วครับตอนนี้เหลือแค่นี้นะครับ จะไม่มีการหานางพญานะครับผมจะเก็บไว้ที่เดิมดูว่าเขาจะยังอยู่หรือเปล่านะครับเฮ้ยเห็นนางพญาแล้ว ตายละตายละ นี่ ผมได้นางพญาแล้วครับตายละ ตาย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 จะอยู่หรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้นางพญาหนีไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ที่ได้ก็จะประมาณนี้ ได้แค่นี้ ได้แค่นี้นะครับก็ยังไม่ปิดรวงรังยังไม่ปิดตานะครับ แต่ก็อยากจะเก็บแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปฝากน้องนะครับ นี่ ตอนนี้นางพญาหนีไปแล้ว ลองสังเกตดูนะครับว่า เขาจะทำยังไงกันต่อนะครับ ตะกี้ผมจับนางพญาได้แล้วนะครับปรากฏว่า ไปเอาหลอดกักนางพญา แล้วเขา บินออกจาก <laughs> ถุงมือ ที่ผมกักเขาไว้นะครับ โอ้เสียดายมาก ก็เป็นผึ้งกล่องล่อผึ้งโพรงป่าที่ ตั้งล่อไว้ ข้างบ้านนะครับเก็บมาแล้ว2รอบนะครับรอบนี้ก็กะว่ามันมีเหลืออยู่ประมาณสัก 4-5 รวงจะเอาไปฝากน้องสาวนะครับ ก็จริงๆแล้วถ้าหากว่าเราเก็บไว้ก็จะดีนะครับแต่ว่า มัน กล่องนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะเก็บนะครับตั้งใจ ว่าไม่มีของไปฝากน้องก็จะเก็บน้ำผึ้งนี่แหละครับไปฝากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะทำยังไงต่อเนี่ย ตอนนี้นางพญาบินไปแล้วนะครับ ตอนแรกผมจับเขาได้แล้ว ไม่ได้ตั้งใจที่จะมา กักนางพญาด้วย ก็เลยไม่ได้นำหลอดกักนางพญามา ก็เลยจับไว้ในอุ้งมือแบบนี้ จับเบาๆ แล้วก็ รีบไปหา หลอดกักนะครับ ปรากฏว่า ระหว่างทางเขาก็บิน หนีไป ฝาแบบนี้ก็ฝากล่องรังแบบนี้มีค่ามากนะครับ เพราะว่ามันจะมีฟีโรโมนของน้องผึ้งเนี่ยฝังอยู่นะครับ เป็นฝาที่ เก็บไว้ล่อสำหรับปีหน้า ฤดูกาลถัดไปนะครับ ก็ จะเป็นฝาที่มีคุณค่า <laughs> มีราคาด้วยนะครับ ฝาแบบนี้เพราะว่า กลิ่นหรือฟีโรโมนของน้องผึ้งเนี่ยเขาฝังไว้แล้วนะครับ ฝังไว้ อยู่ในเนื้อไม้แผ่นไม้นะครับ กล่องต่อไปเรานำ ฝาตัวนี้นะครับ ไปปิด น้องผึ้งเขาก็จะได้กลิ่นฟีโรโมน ฝังแน่นอยู่ในนี้แล้วนะครับ คนที่เขาล่อผึ้งเลี้ยงผึ้งโพรงป่าเนี่ยเขาจะหวงมากเลยนะครับ กล่องฝารังแบบนี้ กล่องฝารังที่มีผึ้งโพรงป่าเข้ามาทำรังแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะจัดการนำเขาไปเก็บไว้ที่เดิมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ไป ตอนนี้ผมนำเขากลับไปไว้ที่เดิมแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ที่แน่ๆนางพญา หายไปแล้วนะครับตะกี้ เราลองมาดูนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ ติดตามรับชมกันนะครับ กล่องนี้ก็เก็บมาแล้ว2รอบนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่2แต่นางพญาหนีไปแล้วนะครับ <laughs> ตะกี้ แม่ โอเค ก็การสำหรับการเลี้ยงผึ้งโพรงป่าครับท่านผู้ชม ถ้าเราจะ เก็บไว้ก็เก็บรวงรังไว้ ให้เขามีน้ำหวานมีตัวอ่อนให้เขาหวงรังนะครับ เขาก็จะอยู่ แต่แบบนี้ผมไม่ได้เก็บไว้สักอย่างเลยนะครับ เพราะว่าผมเก็บ ทั้งน้ำหวานและรวงรังเดี๋ยวเอาไปฝากน้องสาวที่เชียงใหม่ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม